อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ พบกับช่องของชาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากินอาหารเหลาฮาลาลนะคะ ซึ่งจะพามาทานนะคะ เป็นอาหารจีนระดับภัตตาคารนะคะ กับร้าน The ISDU premium นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ จังหวัดสงขลานะคะ อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะ ถ้ายังไงเพื่อนๆอยากมานะคะ ก็สามารถ search ในเพจโดยการ search ชื่อนะคะ หาไม่ยากเลยนะคะ ที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะ อยากบอกว่า เป็นร้านอาหารที่พรีเมียมจริงๆนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่ชอบทานอาหารจีนนะคะ แนะนำเป็นที่สุดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ร้านเขาก็จะเป็นบรรยากาศแบบจีนโมเดิร์นแบบนี้นะคะ ร้านกว้างขวางนะคะ และอยากบอกว่าที่นี่ก็จะขึ้นชื่อนะคะ เรื่องกุ้งมังกรนะคะ เป็ดปักกิ่งนะคะ แล้วก็อาหารพรีเมียมต่างๆ ที่เป็นอาหารจีนแบบแท้ๆนะคะ แต่ฮาลาลนะคะ นี่ก็จะเป็นซอสของเป็ดปักกิ่งนะคะ ที่เรามาทานกันวันนี้ อยากบอกว่าอาหารอร่อยมาก และแต่ละเซตแต่ละเมนูเนี่ยคือแบบจุกๆค่ะ จุกๆ portion เขาใหญ่มากนะคะ แล้วก็คืออร่อย แบบต้นตำรับจริงๆเลยนะคะ และอยากบอกว่าที่นี่เขาบริการดีมากนะคะ คือ คุ้มกับราคาเลยนะคะ คือแล้วแต่ละอย่างเนี่ยคือทานกันได้หลายท่านมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุปเสฉวนนะคะในนี้นะคะ นี่เลยเป็นซุปเสฉวนนะคะ นี่ก็จะเป็นเป็ดปักกิ่งนะคะ อยากจะบอกว่ามีเด็กสนใจแล้วหนึ่งนะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ ที่ได้มาทานวันนี้นะ และนั่นก็คือเป็นปลากระพงสมุนไพรนะคะ บอกว่าปลาตัวใหญ่มากนะคะ
อันนี้ลูกค้าเคยมาทานเป็ดปักกิ่งที่ร้านนี้ยัง
น้องเรามาเคยมาทานแล้วค่ะ
อ่า
เคยมาทานเล่นนะครับ
แต่ว่าคนอื่นๆยังไม่เคย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะ present วิธีการทานให้ดูนะครับ
ได้ค่ะตอนนี้ถ่ายนะได้ใช่ไหม
อันดับแรก ได้ครับถ่ายได้เลยครับผม story ได้ครับผมอันดับแรกนะครับเป็ดปักกิ่งนะครับเราจะทานคู่กับแป้งนะครับร้อนๆเราจะนำแป้งหยิบขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อยขึ้นมา เราจะหยิบปักกิ่งกรอบมา1แผ่นนะครับ ทานด้วยเครื่องเคียง5อย่างนะครับตัวแรกจะเป็นแตงกวาครับ ตัวที่2จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงครับในส่วนของเครื่องเคียงเราจะใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับ ตัวที่3จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่น ตัวที่4จะเป็นขิงดองครับและสุดท้ายจะเป็นผักชีครับผม เราจะทานคู่กับซอส5อย่างนะครับเหมือนเดิมนะครับซอสตัวนี้จะเป็นซอสปักกิ่งหลักๆเลยนะครับ
ค่ะ
เราจะราดตามใจชอบได้เลยนะครับเราจะใส่อย่างละนิดนะครับทั้ง5ซอสเลยนะครับซอสที่2จะเป็นน้ำราดเป็ดย่างครับ ราดตามใจชอบได้เลยนะครับ ซอสที่3จะเป็นซีอิ๊วดำหวานครับ ราดทีละนิดนะครับซอสที่จะเป็นซอสเซี่ยงไฮ้นะครับซอสตัวนี้จะออกเผ็ดหน่อยๆนะครับในส่วนของซอสเซี่ยงไฮ้จะมีส่วนผสมของกุ้งแห้งเข้ามาด้วยนะครับสำหรับลูกค้าแพ้กุ้งหลีกเลี่ยงนะครับ และสุดท้ายจะเป็นมัสตาร์ดครับมัสตาร์ดเราใส่น้อยๆนะครับเพื่อตัดเลี่ยน เสร็จแล้วนะครับเรานำมาห่อ อันนี้พร้อมรับประทานมือได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับขออนุญาตท่านไหนก่อนครับชิ้นแรก
นี่เลยค่ะ
นะครับขออนุญาตนะครับ
รีบยกมือเลย
เรียบร้อยครับจุ๊บ
กึบเลย
คำเดียวกันเลยนะครับ
ต้องกึบเลย ห้ามเอาอะไรออกทั้งนั้นชนะนิ่มโอเค
แต่มีรสชาติผสมผสานของ5ซอส
เป็นไงอร่อยไหม
เรียบร้อย
เดี๋ยวจะได้ทำเองนะ
เอนจอยนะครับทานให้อร่อยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ที่นี่เขาบริการถึงโต๊ะกันแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะมาทานแล้วก็มาชิมนะคะ แนะนำเลยนะคะ ควรจะมาเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตั้งอยู่ไม่ไกลเลยนะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดสงขลาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องเล็กๆให้เป็นกำลังใจให้กับชาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ